มาแล้ว MAZDA 3 รุ่น 100 ปีค่ะทุกคน ปี 1920 ถึง 2020 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition สำหรับ MAZDA 3 ที่เป็นรุ่น 100 ปี เขาก็จะมีแผ่นเพจบริเวณด้านข้างรถแบบนี้เหมือนเดิม สภาพซื้อเข้าเราชอบอะไรแบบเรียวๆพักนี้นะคะ กล้อง 360 มีให้ช่วยเบรกด้านหน้ามีให้ค่ะ ตัดกลับเข้าเลนมีให้ Adaptive มีให้ซันรูฟมีให้ทุกคนกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วข้างในคือสวยมาก เอาจริงๆ มันเป็นแบบโทนขาวตัดดำแล้วก็ได้เบาะแดงเหมือนเบนซ์เลยนะ สีเบาะนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพรมสีแดงทั้งหมดเลยนะ คันนี้เลขไมล์ 70,000 นะจ๊ะทุกคนเป็นรถปี 2020 ข้างในกว้างขวางแบบนี้มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะคะ ใครที่แบบว่า เป็นสาวกมาด้าอยู่แล้ว เรื่องช่วงล่างนี่ก็ต้องยกให้เขานะมาด้านะ แล้วก็เรื่อง feeling สมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะคะ แต่ว่ากระจายน้ำมันโดยกล่อง ECU เพราะฉะนั้นประหยัดแน่นอน เบาะหลังสามารถพับลงได้แล้วก็แยกซ้ายขวาอิสระแบบนี้ ที่สำคัญทุกคนได้รถสีขาวไปด้วย คันนี้ออกรถ 0%ผ่อนเริ่มต้น 11,080 งวดตลอดสัญญาเงินออกรถไม่ต้องใช้นะจ๊ะ ใครอยากได้คันนี้ใครเป็น FC คันนี้นะ เตรียมตัวรอได้เลยสีขาวรุ่น100 ปี มีคันเดียว หาโคตรยาก ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ